I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
ต่อไปจะเป็นการไวยากรณ์เกร็ดความรู้เรื่องคู่ครอง ดวงนี้เป็นชะตาหญิง เราจะ <coughs> เกิด รหัส 436 เป็นชะตาหญิง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าชะตานี้เป็นเมียหลวงหรือเมียน้อย คำถามนี้ค่อนข้างยากสำหรับนักพยากรณ์ทุกคน เพราะนอกจากพิจารณาทายแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้พยากรณ์ด้วย จะยกตัวอย่างของชะตาเปรียบเทียบการพิจารณาทายดังนี้ จากตัวอย่าง หลักที่ 1 ตั้งอยู่บนฐานบวกมหาอุดบ่งบอกถึงการแข่งขัน มีอำนาจวาสนาบารมี หลักที่ 2 7บนฐานโสรส บ่งบอกถึงทรัพย์หรือมรดกจำนวนมากแต่เหนื่อยต้องได้เงินนั้นแบบสะสม แบบน้ำซึมบ่อทราย 16 อยู่ตรงไหนเหนื่อยกว่าที่จะได้ 16 คือเงิน ถ้าปีจรตกบนฐาน 16 ปีนั้นคุณกำลังมุ่งเรื่องการเงินด้วย หลักที่ 3 พระอาทิตย์ ตั้งอยู่บนฐานราหูเรียกว่าคู่หนี้กรรมเก่าเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบกลโกง อยู่ในเรื่องงานงานต้องแปลกแหวกแนว พัฒนาที่ทันสมัย ตัว 12 อยู่ตรงไหนตรงนั้นต้องมีเรื่องของการพัฒนา หลักที่ 4 พระจันทร์ 2 ตั้งอยู่บนฐาน 15 กำลังตัวเอง ซึ่งให้คุณในตัวเองในเรื่องของการเงินที่แน่นหนาแต่แน่จริงหรือเปล่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หลักที่ 5 คือ 3 ตั้งอยู่บนฐาน 11 ราชาโชค บ่งถึงการมีบารมีบทความสะดวกสบายที่ถูกยัดเยียดให้ได้รับ 11 อยู่ตรงไหนตรงนั้นเบิ้ลหรือถูกยัดให้รับ หลักที่ 6 คือ ดาว 4 หรือดาวพุธตั้งอยู่บนเสาเล็กเรียกว่าคู่สมพล มักได้รับความร่วมมือจากองค์กรในกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับลูกน้องหรือบริวาร โยงไปหา 7 ซึ่งอยู่บนฐานปี หลักที่ 7 คือดาวพฤหัสนั้นตั้งอยู่บนฐาน 10 กำลังพระเสาร์ เรียกว่าคู่พระคู่โจร เป็นคู่กลางๆพระอืดพระอม กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่แน่ใจลังเล ตัว 5 อยู่ตรงไหนกฎหมายอยู่ตรงนั้นด้วยตามอาจารย์นภา การพิจารณาตามคำนิยาม 1. ให้ดูที่ตนุดาวตนุตรงกับพยายะหรือไม่ ตัวเจ้าชะตานั้นตกคำนิยามพยายะหรือไม่อาจารย์ให้ดูการกระทำก่อน แต่ต้องดูด้วย นะว่าการกระทำของเขาตั้งอยู่บนฐานกำลังเทวดาหรือเปล่า ถ้าเป็นกำลังเทวดาก็เป็นการส่งเสริมแต่ถ้าเป็นคู่ศัตรูค่อยว่ากันอีกที ชะตานี้ตรงไหมตรงแล้วตั้งอยู่บนฐานบวกอะไรกำลังเทวดา